โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะ ช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบ เอามาโผล่ตอนจะปิดอีเวนต์เลยนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การรีวิวอีเวนต์อะไรนะครับ ก็จะเป็นการ ทำอีเวนต์ให้ดูกันสดๆเลยนะฮะ ก็อีเวนต์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์การ์ดนะครับ การ์ดใหม่ ก็ไม่เชิงใหม่อะเหมือนเอาการ์ดเก่ามายำ นะครับ ก็เป็น Dark โจนออฟอาร์ค นะฮะ คุณสมบัติก็เนี่ยครับ จี้ติดตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาส เวลาตก เมืองคนอื่นแล้วก็จะได้บินก็เหมือนกับของตัวพวกมิวพวกนี้นะ แต่ว่า skill ติดตัวก็จะเป็นเหมือนเหมือนการ์ดดำสองครั้งนะครับ โอกาสสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่บางทีก็ไม่ออกนะครับ มันมีแกว่งอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ บางทีมันก็ไม่ออกแบบโดนอวยสวยสุดๆนะครับ เงื่อนไขในการทำนี่สุดโหดเลยครับ เปลืองทองมากๆนะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องหา การ์ดไอเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เนี่ยฮะ การ์ด ออร่าแห่งความมืดนะครับ ห้าใบ ได้มาสี่ใบแล้ว คือเพชร ก็ไม่ได้ผ่านเท่าไหร่นะ แต่ทองนี่หมดเป็นล้านอะ ประมาณ สองสาม ล้านได้อะ ก็จะหาการ์ดใบเนี้ย แล้วก็ขาดอีกใบเดียวถึงจะครบนะครับ มันก็ไปแลกได้ ตะกี้ล็อกอินเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ก็ให้เนี่ยฮะ พันธสัญญาแห่งความมืดมานะครับ ก็เราต้องใช้ตัวนี้แหละ A บวกเนี่ย ห้าใบนะครับ มารวมกับการ์ด A บวกอะไรก็ได้นะครับ ก็จะได้ Dark Aura มานะครับ เดี๋ยว ขายการ์ดเลยดีกว่า ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าแบบ ผมผมยอมเลย อีเวนต์นี้แบบ เฮ้ย มันจะเปลืองทองไปไหนวะ คือมันแบบ พูดไม่ออกครับ พวกนี้ผมกล้าขายนะ เพราะว่า ได้หมวก speed มาแล้ว มันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะกับจีของพวกเนี้ย เป็นจีแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ส่วนเคนนี่ โอเค เคนไม่ขายอะเผลออัพไปละ นะครับ อันนี้สักแสนห้าแล้วกัน หมดตัวครับ พูดตามตรงว่าหมดตัว นะครับ S บวกไม่ขายเด็ดขาดนะครับ เพราะผมสะสมนะ แล้วมันต้องใช้ในการแบบล่าสมบัติด้วย เดี๋ยวเข้าไปดู ไอ้ที่ล่าสมบัติก่อน โอเคเลย ได้ทองมาอีก สามหมื่น นะครับ คือต้องยอมรับว่า ผมปั๊มทองอ่ะ จน ได้อันดับที่สองร้อยเจ็ดสิบกว่าของเซิร์ฟเวอร์อ่ะหู เพราะว่า ranking point มันปาไปสองล้านกว่าเกือบสามล้านอ่ะ คือไม่ได้ไม่ได้สนใจจะปั๊มเอา อาร์ พี เลยนะ คือจะเอาทองอย่างเดียวอ่ะเพราะมันได้รอบละห้าหมื่นถูกไหม โอ้โหเล่นกี่รอบอ่ะ แล้วถ้าไปเล่นห้องธรรมดาเล่นกับคนธรรมดานี่มันก็มีแพ้บ้างใช่ไหมทีก็ต้องปั๊มกันกับเพื่อนสลับกันนะฮะ โอเคมีสักสองแสนนี่ผมว่ามันก็คงจะไม่มีปัญหา อีกรายหนึ่งนี่เขาก็ เกมยังเปิดมาไม่เท่าไหร่เลยรีบเล่นละ เกินไปไหม เนี่ยฮะ ก็ มันก็จะให้การ์ดเป็ดมามีเป็ด S ด้วยนะครับ สะสมการ์ดเป็ดสี่ใบอ่ะมีเป็ด S โผล่มาใบสองใบก็ถือว่าคุ้มนะ แต่ว่าปัญหาคือจะมีทองอัพหรือเปล่าโหอีเวนท์ที่แล้วผมอุตส่าห์กดได้ทองมาตั้งสี่ห้าล้านเกลี้ยงเลยอ่ะ โหแบบปวดหัวมากนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง อัพการ์ดเลยนะฮะ อันนั้นโหอัพได้ ยี่สิบห้าแล้วแหละ นะครับ เราก็ไม่อยากจะใช้ทองมาก นั้นก็อัพการ์ดเป็ดที่มีอยู่ก็แล้วกัน นี่นะครับยี่สิบเอ็ดละ เดี๋ยวหาตัวเลเวลสูงๆมาก่อน เลเวลสี่ โอเค โดนไปเก้าหมื่น ยี่สิบสามเกือบเต็มนะครับ มาดูกันว่าจะรอดไหม นี่คือยี่สิบห้าแน่นอนโดนไปสี่หมื่น ค่ารวมประมาณแสนหนึ่ง หมดตัว พูดตามตรงก็คือหมดตัวจริงๆนะครับทองเหลือแค่นี้ แล้วไปรวมการ์ดอีกนะฮะ ก็เนี่ยฮะตามตามที่เขาแนะนำก็คือให้เอาการ์ด พันธเอ พันธสัญญาแห่งความมืดเนี่ยไปรวมกับการ์ด S บวกอะไรก็ได้นะฮะที่ผมเอามารวมเป็ดนี่คือเป็ดมันให้มันเลเวลสูงแล้วไงเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาอัพหลายๆทีนะครับ การ์ดเป็ดมันเยอะ นะครับก็ค่าค่ารวมก็แสนหนึ่งนะ กดรวมปั๊บ เนี่ยฮะก็จะออร่าแห่งความมืด S มานะครับ เนี่ยฮะครบห้าใบก็จะขึ้น นะครับดาร์คโจนออฟอาร์ค ก็ เพื่อคนดูแล้วกันกดเลย นะครับปิดอีเวนต์ ปิดกันสดๆเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดดูการ์ดเป็ดก่อนนะ ให้การ์ดเป็ด A มาไม่ดีกว่านี้แล้วเนี่ย นะครับ ก็ ลองดูนะ พยายามจะเร่งเร่งเสียงให้มันดังนะครับ วันนี้อัดในคอมเพื่อให้มันดังโดยเฉพาะเลย เพราะว่าอัดในแท็บเล็ตบางทีมันก็ไม่ค่อยดัง เนี่ยการ์ดได้ตะกี้นะครับ โจนออฟอาร์ค S บวกนะ ครับ แต่คงไม่ได้อัพให้ดูให้เต็มนะ เพราะว่ามันไม่มีทองอะทองหมด <laughs> คือ ทำอีเวนต์เพื่อ เอาเพชรอย่างเดียวเลยนะ นี่ก็ได้เพชรมาสองร้อย จี เอส บวกอันนึง ถือว่าคุ้มแหละ นะฮะ ก็ ส่วน ดาร์กออร่านี่คงจะ ว่างๆคงจะไปรวมเล่นนะเอาไปเปิดแพ็คเล่น ผมไม่มีอะไรทำแล้วอะ เซิร์ฟเวอร์ก็ควรใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ให้ A บวกมา ก็โอเค ไปรับเพชรกันก่อนนะครับ ส่วน จี เอส บวกขอเก็บไว้อีเวนต์หน้ากันละกันนะฮะ เพราะว่าอีเวนต์หน้าจะเป็น A ที่จะถึงเนี่ยมาไม่ไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี่น่าจะเป็น G ครับ ขี้เกียจทำ จี เอส บวกไง ดองไว้ <laughs> แบบ น่าเกลียดไง ดอง จี เอส บวกไว้แล้วพอเขาอีเวนต์กดออกมาใช้นะครับ เพราะมันยังใช้งานได้อยู่นะฮะ ก็เนี่ยฮะ เป็นโจนออฟอาร์คสองใบเลย มีทั้งร่างร่างธรรมดาร่าง dark <laughs> ร่าง dark นี่เหมือนกับโดนความมืดกินกินแล้วผมยาวอะเนาะ น่ารักตรงไหนวะ ดูแล้วแบบ เหมือนยายบ้าผมยาวตัวนึงไม่สวยนะครับ ตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยสวย ก็ทำมาแบบเออนะ ก็แต่ก็ดีตรงได้เพชรอะ เพราะว่าปั๊มแรงคราวที่แล้วปั๊มไปปั๊มมาเนี่ย ก็โหล่อ เพชรเนี่ยกระจาย นะครับ เล่นเอาซะ อึ้งเลยอะนะครับ ก็จี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ส่วนจี้ที่ใช้ในการปั๊มก็ใช้เนี่ยตุ๊กตาหมีนะครับ เพราะว่า มันสร้างเงินแค่คูณสี่สิบก็ปั๊มได้ละ ไม่ต้องใช้เงินคูณแปดสิบ ใช้ตุ๊กตาหมีผ่อนแรงนะครับ ใช้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แผนที่ใหม่เนี่ยปั๊มง่ายนะฮะ ถ้าขยันกันปั๊มปั๊มกับเพื่อนนะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นปั๊มได้นะครับ แต่ก็ เห็นใจเพื่อนบ้างนะฮะ <laughs> ก็พยายามสลับกันปั๊มนะครับ เพราะว่ามันใช้ทองเยอะจริงๆดูสิ ทองเหลือหมื่นเดียวอะ แล้วการ์ด S ผมขายแบบ ไม่เหลือเลย ขายแบบไม่เหลือเลย เหลือไว้แต่ S บวกอย่างเดียวนะครับ ก็โอ้โห เนี่ย เหลือไว้แค่สามใบอะ แล้วก็เป็นการ์ดเป็ดอะที่เหลือ ขายทิ้งหมดเลยนะครับ การ์ด S ของผมอะ คือ ถ้าจะเอาไปเล่น โหมดล่าสมบัตินี่ก็ ก็ถือว่าไม่เดือดร้อนนะ เพราะว่ามันก็มี S บวกหลายใบมากเลยเนี่ย ลาเวนน่าสองใบ เอ็กไซออน อีมานี่ไอไอดีนี้ก็ปั้นได้ไม่กี่เดือนนะ มีได้ขนาดนี้ก็ถือว่ารู้แล้ว ไอ เอเรียลไม่ได้อะ <laughs> อีเวนท์ที่แล้วอดนะครับ ไม่ไหวจริงๆ ก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวพี่เขา return ก็เดี๋ยวจะหามาใช้เหมือนกัน เพราะว่าโอเคนะ เอได้แบบแปลนสามหลังแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตัว เจ๋งเลยอะ ส่วนพวกนี้ก็คงไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วครับ สามสี่ ใบก็คงอัพสักใบหนึ่งแล้วก็ไปเปิดแพ็คไอ เอส เอส บวกเล่น ได้การ์ดอะไรก็เอาอะ <laughs> เพราะไม่มีทองจะไปอัพให้มันแล้วอะ เปลืองอะ พูดตามตรงมาเปลือง เปลืองแบบอยากต่อย จี เอ็ม มาก <laughs> ไม่เหลือชีวิต โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะ แค่ ปิดอีเวนต์เฉยๆนะครับ กว่าจะได้มาก็ลากเลือดนะ ตัวนี้ ก็ทำเล่นไป สองสาม ไอ ดี ก็ปั้น ก็ปลดล็อกมาได้สอง ไอ ดี อันนี้นี่เป็น ไอ ดี ที่สองนะครับ อีกที่เหลือก็ ปลดไม่ได้ ของไม่พอ ทองไม่เหลือนะครับ ก็ ใครเล่นอีเวนต์นี้ก็ทำใจฮะ อีเวนต์หน้าผมคงไม่มีทองไปเล่นกับมันแล้วล่ะ จะร้องไห้ นะครับ คือแบบ โอ้โห พี่แกดูด คืออีเวนต์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นอีเวนต์แจ็คพอตใช่ไหมครับ แล้วก็เรากดกดเพชรไปเนี่ย มันก็ได้ทองมา สามสี่ ล้านนะ อีเวนต์นี้ดูดเพชรบุดทองเกลี้ยงอ่ะ ไม่เหลือ โหแบบ อะไรของเขาอะจีม นะครับ ผมก็อยากได้ จี เอส บวก เพราะว่าเนี่ย ผมน่าจะมี จี เอส บวกใน ในคลัง เหลืออยู่สักอันหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โห จะไม่เหลือเลย นะครับ เหนื่อยนะเนี่ย ซึ่ง ถ้ามีเวลาทำ จี เอส บวกก็คงจะทำอีกอะฮะ ไอดีนี้ไม่ค่อยมีจี้นะ แต่ก็เน้นจี้พวกสำคัญสำคัญนะ แบบแปลนยังไม่ได้แบบประกายแสงมาเลยก็ทนทนใช้ไปก่อน นะครับ เล่นยากชะมัด พูดตามตรงนะ ก็อีเวนต์นี้ก็ คิดว่าคงพูดมากไปแล้วล่ะ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ปิดจ็อบปิดอีเวนต์นะฮะ เดี๋ยวเป็นรุ่นของเซิร์ฟเวอร์ไทยต่อขาด ลูกเต๋า A อันเดียวเอง จะได้แดเนียลแล้ว จะร้องไห้ <laughs> จี เอ็ม แบบโคตรงกอะ พอกันเลย ช่วงนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ